เยียวยาเกษตรกร สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้ข้อสรุป จะเยียวยา อย่างไรครัวเรือนละกี่บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรื่องเยียวยาเกษตรกรนะครับมาตรการนี้ ยังไม่ได้ประกาศออกมา และรัฐบาลยังไม่ได้อนุมัตินะครับ ทั้งหมดที่นำเสนอในคลิปนี้เป็นประเด็นแหล่งข่าว หลายแหล่งเขาได้เปิดเผย โดยนำ การเปิดเผยของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้จัดการธกสธนาคารธกสนะครับเขาได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวก็มาทำข่าว ให้ประชาชนได้รู้จักก่อน แต่ ยังไม่ได้เป็น มาตรการของรัฐนะครับเป็นมาตรการที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่จะเสนอผลักดันให้เกิดขึ้นนี่เขาออกเปิดเผยออกมาก่อน เปิดเผยออกมาก่อนแหล่งข่าวก็เอามานำเสนอนะครับ มันเป็นปกติของประเทศไทยนะครับจะทำอะไรนี่ มักจะเปิดเผยออกมาก่อน เปิดเผยออกมาก่อนเสร็จแล้วส่วนทำได้ทีหลัง หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางเรื่องเปิดเผยมาก่อนแล้วเลิกก็มีนะ อย่างเช่นเมื่อเดือนต้นเมื่อช่วง วันที่หกที่เจ็ดแถวนี่แหละ ที่เจ็ดที่แปดมีนาเนี่ยบอกว่าจะแจก สองพัน บาท เดือนละ สองพัน บาทให้สองเดือนเลยทำนองนี้ โดยจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ โดยว่าจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.สิบมีนา ต่อมาวันที่เก้ามีนานี่ยังไม่ได้นำเรื่องเข้าครม.เลยวันที่สิบมีนาเนี่ยนายกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งหยุดหมดเลย เพราะว่ามีคนไม่เห็นด้วยเรื่องก็เปลี่ยนไปแปลงไปได้นะครับสมมติว่า มีการเปิดเผยของผู้ที่จะดำเนินโครงการนั้นจะเสนอครม.แต่ยังไม่ได้เสนอครม.เลยโดนนายกบอก ก็หยุดไปนะครับ มาตรการเยียวยาเกษตรกรก็เช่นเดียวกัน เ, เท่าที่ดูจาก แหล่งข่าวเขาเสนอกันมาเนี่ย ก็คงไม่หยุดนะครับ คงไม่หยุด เพราะว่ารัฐบาลเขาคุยกันนอกรอบไว้แล้วว่าจะต้องทำแต่ว่ามันต้องมีประเด็นอื่นๆอีกคือจะต้องรอเงินจะต้องกู้เงินก่อนนะครับ คือรัฐบาลครม.เนี่ยก็มีมติอนุมัติพระราชกำหนดกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทแล้วก็จะมีการกู้เงินกู้เงินก็จะมาทำมาตรการเยียวยาเนี่ยแหละครับ นะที่หลังนะครับเอาตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศมาอย่างเป็นทางการแต่ทีมงานที่จะทำงานก็จะมีการประชุมปรึกษาหารือกันวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับจะได้ข้อสรุปว่าจะเยียวยาเกษตรกรเท่าไหร่อย่างไรครัวเรือนละกี่บาทตัวเลขยังไม่ ยังไม่ชัดตอนนี้นะครับ จะสามหมื่นเหมือนที่เคยเปิดเผยก่อนหน้านี้เปล่าหรือเปล่าหรือว่าจะหมื่นห้าหรือว่าจะตัวเลขอื่นก็ยังรอเพราะว่า กระทรวงการคลังนะครับและธนาคารธกส ต้องมาเตรียมข้อมูลว่าจะช่วยเกษตรกรอย่างไรบ้าง เนื่องจากข้อมูลมีหลายส่วนตอนนี้ โดยจะมีการ เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุม เช่นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การยางแห่งประเทศไทยกยทสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลและทุกส่วนงานที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาร่วมหารือกันในวันที่สิบสี่เมษายนนี้นะครับ อันนี้คือการเปิดเผยใหม่นะครับไม่บอกตัวเลขคราวก่อนมีบอกตัวเลขนะว่าจะเก้าล้านราย สามหมื่น คราวนี้เปิดเผยแบบไม่บอกตัวเลขนะเขายังไม่บอกเพราะว่าเขาจะรอวันที่สิบสี่หารือกันซะก่อน ก็แสดงว่าวันที่สิบสี่นี้จะได้ข้อสรุป เยียวยาครัวเรือนละกี่บาท เยียวยาครั้งเดียวหรือจะเยียวยาหลายเดือน จะให้ครั้งเดียวจบหรือเปล่า งวดก่อนเนี่ยบอกครั้งเดียวจบนะตอนนี้ไม่ไม่ไม่เอาแล้วต้องไปถามเพื่อนดูก่อนเห็นไหมมีเพื่อนหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรการยางน้ำตาลทุกส่วนที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเอามาคุยกันหมดเลยนะ จะได้ข้อสรุปว่าจะเอาเดือนเดียวหรือหลายเดือน นะจะกี่บาท ก็ รอฟังวันที่สิบสี่เมษายน เมื่อฟังแล้วก็ยังไม่ได้หมายความว่าเกษตรกรจะได้นะครับ ถ้าเขาได้ข้อสรุปและวิธีการทำงานต่างๆ เขาได้ข้อสรุปหมดแล้วว่าจะ ครัวเรือนจะมีกี่ครัวเรือนได้เงินก็ได้ครัวเรือนแล้วเท่าไหร่วิธีการทำอย่างไร นะใช้งบประมาณเท่าไหร่มันต้องออกมาหมดเลยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปที่จะเป็น มาถึงมือเกษตรกรได้จริงๆเนี่ยจะต้องเป็น รัฐบาล ทำในนามของรัฐบาล ทำในนามของรัฐบาลดูแลประชาชนมันจะทำได้ยังไงก็กระทรวงการคลังก็จะเอาเรื่องทั้งหมดที่สรุปมาตรการออกมานี่ไปเสนอครม.ครม.เมื่อเห็นชอบและอนุมัติจะเป็น มาตรการของรัฐบาล ดูแลประชาชนนะครับแต่ส่วนงานที่จะเป็นส่วนต้นเรื่องนำเรื่องเข้าไปก็นี่แหละกระทรวงการคลังธกสผู้ที่จะประชุมกันวันที่สิบสี่เมษายนนี่แหละครับ แล้วทีนี้เขาจะเอาเข้าที่ประชุมครม.เมื่อใดก็ยังไม่ทราบต่อไป จริงๆแล้วการประชุมครม.เนี่ยจะมีขึ้นทุกวันอังคารนะครับ แต่พอดีวันที่สิบสี่นี่ก็เป็นวันอังคาร รู้สึกว่าการประชุมครม.จะเลื่อนไปเป็นวันที่สิบห้านะ เมษา ตามข่าวนะครับ นายกรัฐมนตรี ไม่ว่างหรือยังไงนี่แหละวันที่สิบสี่นี่เลื่อน ไปประชุมครม.วันที่สิบห้าก็ไม่แน่นะครับถ้าหากว่าคณะนี้เขาทำงานด่วนเขาอาจจะประชุมกันเสร็จ เรื่องมาตรการต่างๆเนี่ยได้ข้อสรุปวันที่สิบสี่วันที่สิบห้านำเข้าที่ประชุมครม.เลยก็ได้เพื่อความเร็ว หลังจากนั้น เมื่อครม.ประกาศมาก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินการต่อไป ซึ่งจะดำเนินการต่อได้เป็นเงินไป ช่วยเกษตรกรก็จะต้องมีเม็ดเงินต้องกู้เงินก่อน ติดตามข่าวกันต่อไปครับว่าจะได้กี่บาทครับ สวัสดีครับ